การที่เราจะได้ชุดสูทเจ้าบ่าวทั้งชุดเช้าแล้วก็ชุดเย็นตอนกลางคืนที่เป๊ะแล้วก็สวยงามขนาดนี้ ขั้นตอนยังไงบ้างพาไปดูครับเสื้อผ้างานแต่งทั้งหมดของแคนนะครับทั้งงานเช้างานเย็นแคนให้พี่อัดครับซึ่งก็เป็น costume ที่ดูแคนตั้งแต่เข้าช่องสามเลยฮะเป็นคนจัดการดูให้นะครับพี่อัดก็พามาที่ร้านแมนนี่ครับร้านนี้อยู่ที่แถวแถวสายหนึ่งครับก็เจอคุณแม็กซ์เป็นเจ้าของร้านครับคุณแม็กซ์นี่จบสายนี้มาโดยเฉพาะเลยนะครับอย่างแรกก็คือวันนี้เราต้องเลือกผ้าก่อนครับว่าตกลงชุดเช้าจะสีอะไร ชุดเย็นสีอะไร ก็ลองไปด้วยอันไหนที่เขามีอยู่แล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยได้คู่สีประมาณนี้ก็คือด้านบนเป็น off-white แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีความเบจเทา มันเลือกนานเหมือนกันนะซึ่งทางพี่อาร์ตกับคุณแม็กก็ดูผ้ากันค่อนข้างละเอียดนะครับว่าจะเอาแบบไหนกันแน่เลือกยากอยู่พอสมควรคราวนี้พอมาถึงชุดค่ำแน่นอนแหละครับต้องเป็นทักซิโดแต่ว่าจะเป็นทักซิโดดำหรือว่าขาวถ้าเกิดดำเนี่ยก็ควรจะต้องมี texture ที่แตกต่างจากปกติไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเหมือนชุดที่แคนใส่ทำงานทั่วไปนะครับสุดท้ายเราก็ได้ผ้าแบบนี้ครับ จะเป็นดำแต่ว่ามี texture ของผ้าต่อไปเป็นขั้นตอนการลงรายละเอียดว่าจะเอาปกแบบไหนนะฮะกระดุมแบบไหนซึ่งอันนี้แคนก็มีสเปคในใจอยู่แล้วเนื่องจากตัดสูทมาเยอะมากๆมาถึงขั้นตอนการวัดตัวนะครับแต่ละคนจะมีเทคนิคแตกต่างกันแต่ว่าการวัดตัวนี่แหละเป็นหัวใจสำคัญอย่างแค่มีปัญหาคือไหล่ขวาเอียงเนื่องจากกระดูกไหปลาร้าหักตอนเด็กนะฮะซึ่งอันนี้เดี๋ยวคุณแม็กก็จะแก้ให้ด้วยครั้งแรกครับประมาณนี้มาถึง fitting หลังจากที่ตัดไปแล้ววันนี้ก็ยังมาไม่เต็ม steam นะครับแต่ว่าเนี่ยก็จะได้ผ้าเห็นโครงชัดเจนก็ต้องมาเก็บหน้าว่าอยากจะได้ shape ประมาณไหนตรงไหนที่มันยังดูขัดขัดกันเกินอยู่บ้างนะครับการ fitting สำคัญมากๆว่าเราจะได้สูทเป๊ะไม่เป๊ะก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้เนี่ยแหละครับสิ่งหนึ่งที่แคนกับพี่อัดชอบมากๆของร้านแมนนี่คือคุณแม็กเนี่ยเขาทำแขนสวยมากครับก็คือมันจะลู่ลงมาทำให้ไหล่ดูกว้างแล้วก็ดู smart แล้วตัวสูทเนี่ยมันจะยาวขึ้นมานิดนึงเพื่อให้ดูหรูหราส่วนทักซิโดเนี่ยตัวกั๊กด้านในก็เท่มากนะครับเวลาใส่จริงเราก็จะไม่ติดกระดุมตัวแจ็คเก็ตก็จะได้เห็นกั๊กสวยๆอย่างนี้ด้วย ก็มีเก็บเอวเก็บอะไรค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นการ fitting เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะรู้ว่าถ้าเกิด fitting เสร็จแล้วเนี่ยออกมาจะเป๊ะขนาดไหนนะครับวันนี้ก็จะมีเต็มไปด้วยด้ายสีขาวเนื่องจากขั้นตอนยังไม่เสร็จสมบูรณ์ฮะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยคือชอบมากครับ นี่ ประมาณนี้ ครั้งที่สามเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไงไปกันต่อครับ มาครับแคนกลับมาอีกแล้ว วันนี้ค่อนข้างเป๊ะนะ คือแคนพอใจแล้วแหละแต่ว่าคนที่ยังติดอยู่ก็คือพี่อัดครับพี่อัดรู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยยังมีความดึงรั้งๆอยู่นิดนึงซึ่งก็เป็นปกตินะครับเพราะว่าเรา fitting ก็เพื่อแก้ปัญหาจุดนี้ที่นี่ข้อดีก็คือเขามีช่างอยู่ in-house เลยครับไม่ต้องไปจ้างช่างอื่นมาตัดแล้วก็ส่งไปส่งมาเรียกช่างเรามาดูเลยว่าถ้าเกิดเราแก้ตรงนี้นะครับจะต้องมีผลกระทบอะไรไหมเพื่อให้ทุกอย่างออกมาเนียบมากที่สุดครับ ทักซิโดนี่แทบไม่ติดอะไรเลยฮะจะมีแค่แก้กางเกงนิดเดียวเพราะว่าแคนเป็นคนไม่มีก้นเลย และสุดท้ายเราก็ได้สูท ที่สวยแบบนี้ ในงานแต่งครั้งหนึ่งในชีวิตครับ